ตอนนี้เป็นบรรยากาศของร้านปั้นน้ำเป็นตัวนะคะ วันนี้มีลูกค้ามาขอความรัก ที่ปั้นน้ำเป็นตัว
พูดนะวันวันวันที่แปดอ่ะไอ้ดีต้องมาเริ่มเลยใช่ป่ะ มันมันต้องจองโต๊ะก่อนล่วงหน้าป่ะ แล้วแล้วโต๊ะเต็มแล้วเหรอ แล้วแล้วเราเสียค่าจองว่าหรือว่าไง คือ อ๋อก็คือก็คือต้องเปิดเล็บ คือคือเปิดเปิดฝาไว้ก่อน อ๋อ เปิดขวดเท่าไหร่ครับ ก็นะอ๋อได้ได้
ตอนนี้เป็นบรรยากาศรอบๆร้านนะคะ ถ่ายหน่อย พูดอะไรสักหน่อยไหมคะ
ตื่นเต้นมากค่ะตอนนี้
ขอบคุณมากมาย ที่ทำได้
เขิน
เองไม่ว่าจะนานสักเท่าไหร
อีกนานไหมอะ
ยังยืนยันคำเดิมเสมอไม่เคยเปลี่ยน จะทำให้ฉันมาเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนเรื่องราวที่มาก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ No เธอกับฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ หากวันใดที่สองเรานั้นเคยอยู่ เมื่อมีเธอคงจะแสนดีกว่านี้ No นะ มีกันและกันมากแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรา เข้าใจ รักเพียงเธอตลอดไป โอ้ แค่เธอกับฉัน
พูดหน่อย พูดความรู้สึกหน่อย
ก็ไม่รู้ว่าเขาจะชอบหรือเปล่าแต่ว่า ทำเต็มที่แล้ว
สู้ๆ
ก็ยังดีใจไม่ว่าจะไกลสักเท่าไหร เพียงมีเธอคนเดียวอย่างนี้ไม่ไหวหวั่น ฉันมาเข้าใจคำว่าสองเรา จะร้อนเรื่องราวที่มาก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไป
บรรยากาศโรแมนติกมากๆ
มีไฟแช็กป่ะ ไฟแช็กไฟแช็กพังไฟแช็ก
จับมือเคียงกันจากนี้ หากความเดียวดายที่สองเรานั้นเคย